สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจักจั่นจาก Channel We Did It นะคะ จันไม่ได้ทำซีรีส์ที่เกี่ยวกับการจัดแบบบ้านนานแล้วเนาะ วันนี้ก็เลยคิดว่าเออน่าจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน เพราะว่าจันจัดบ้านใหม่นะคะ ทั้งบ้านฟาร์มแล้วก็บ้านวอลเลย แต่ว่าอะอะอย่าเพิ่งจัดตามนะคะ โดยเฉพาะบ้านฟาร์มนะคะ อย่าเพิ่งจัดตามเป็นอันขาดเลย เนื่องจากว่าจันเพิ่งลองใช้แค่ไม่กี่วันเองนะคะ ยังวัดผลอะไรไม่ได้ และจันยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้จันหาบ้านฟาร์มมาให้เพื่อนๆใหม่อีกทีนึงแล้วกันเนาะ
Okay.
โอเค เราไปดูบ้านวอกันก่อนดีกว่านะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปดูบ้านวอทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคะ บ้านวออันนี้จันลองใช้มาแล้วสองวอนะคะ แต่ละวอเนี่ยก็โดนไปหลายไม้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ไม่โดนบ้านเก้าด้วยกันแล้วยังไม่โดนสามดาวนะคะ แต่ว่าอันนี้ต้องบอกไว้นิดนึง ไม่โดนเฉพาะเวลาที่ศัตรูในวอมาบุกเรานะคะ แต่ว่าน้องๆในแคลนหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆในแคลนเนี่ย บ้านเก้าคนไหนมาตีเนี่ยจันก็โดนสามดาวหมดเลย <laughs> ไม่ว่าจะเป็นน้องกุ้งนะคะ คุณพงษ์ลุงหนึ่งนะคะ หรือว่าแม้แต่น้องใหม่ๆ อย่างเช่น ลูกชายแบงค์นะคะ หรือว่าน้องชายน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือตีกันได้สามดาวรับค่าหมดเลยนะคะ ดังนั้นจันก็เลยรู้สึกว่าบ้านนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับสูตรโกลาลูนแล้วก็สูตรมาม่าสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสูตรอื่นๆ เช่นสูตรโกวาโฮ โกขวานนะคะ เอส จี เอช บี อะไรประมาณนี้ป้องกันได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวลองไปดูรีเพลย์กันก่อนละกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะคะ จันจะเอามาให้ดูแบบชัดๆว่าเผื่อว่าใครอยากจะตามนะคะ ก็คอยดูช่วงท้ายคลิปละกันเนาะ สำหรับสูตรแรกนะคะ เขาใช้เป็นโกวาวินะคะ อันดับแรกเลยคือเขาล่อทหารเฝ้าแคลนก่อนนะคะ แล้วก็ปรากฏว่าล่อไม่ออกนะคะ อีอี อันนี้คือต้องบอกเลยนะคะว่าแบบบ้านทุกหลังที่จันจัดเนี่ยอันดับแรกเลยนะคะ ข้อสำคัญที่จันจะยึดไว้ก่อนเสมอนั่นก็คือบ้านที่จันจะจัดต้องล่อทหารเฝ้าแคลนไม่ได้นะคะ ล่อหนึ่งชั้นไม่ได้นะคะ รอบแรกก็เลยโดนไปแค่หนึ่งดาวกับอีก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ วู้ โอเค ทีนี้มาดูรอบที่สองนะคะ รอบที่สองคนที่มาตีเป็นบ้านที่สองนะ เขาใช้เป็นสูตร สี่ ลาวานะคะ แล้วก็บอลลูน ยี่สิบสาม ตัว ซึ่งการลงของเขาเป็นแบบ spamming นะคะ คือไม่มีแบบแผน ไม่มีการวางแผนล่วงหน้า ไม่ได้นับป้อมนะคะ อยู่ๆก็ปล่อยบอลลูนมาเป็นแพรๆไปเลยนะคะ แล้วก็ลงลาวาตามมาด้านละสองนะคะ เอ่อ เขาใช้สูตรนี้นะคะ ในการตีบ้านลำดับที่สองของฝั่งเราได้นะคะ ได้สามดาวไป ดังนั้นก็เลยทำให้ฮึกเหิมนะคะ คนที่เหลืออยู่ในแคลนรวมถึงตัวเขาเองเนี่ย ก็เลยใช้สูตรนี้กันใหญ่เลยนะคะ แต่ว่าสูตรนี้เนี่ยมันเหมือนกับต้องใช้ดวงช่วยด้วยนะคะ เพราะว่าคุณไม่ได้ฆ่าทหารเฝ้าแคลนก่อนนะ แล้วก็ไม่ได้ฆ่าป้าควีนก่อน อันนี้ได้แต่หวังว่าหลังจากที่ลาวามันแตกแล้ว เจ้าลาวาปั๊บที่มันเป็นตัวร่างไฟเนี่ย มันจะต้องไปฆ่าทหารเฝ้าแคลนให้ แล้วก็ฆ่าควีนให้นะคะ ซึ่งบอกตรงๆว่าเอ่อถ้าได้สามดาวก็ได้ไปเลยนะคะ ถ้าแป๊กก็อาจจะแป๊กไปเลยก็ได้เหมือนกันเนาะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหวังใจแค่ว่าจะเก็บได้สองดาวแล้วเผื่อลุ้นนะคะ เผื่อเผื่อใจไว้อาจจะลุ้นได้สามดาวเนี่ย ก็อาจจะใช้สูตรนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าอยากให้ได้สามดาวแบบชัวร์มากขึ้น จะแนะนำว่าใช้เป็นพวกโกลาลูนน่าจะดีกว่านะคะ สูตรโกลาลูนใช้ยังไงมีคลิปสอนเอาไว้ในช anel เราเยอะไปหมดเลยนะคะ ก็ลองย้อนหาไปดูได้นะคะ รอบที่สามนะคะ บ้านที่สี่มาตี แต่ด้วยความที่ลักษณะบ้านเนี่ยมันคล้ายๆเป็นไดมอนด์นะคะ ซ้อนกันสองอันแยกออกซ้ายขวาแบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้ทหารเนี่ยมันแตกแบออกไปนะคะ ไม่รวมเป็นกลุ่มเป็นก้อน แยกกันก็แยกกันไปต่างคนไปรับ damage ก็เลยทำให้ตายแล้วก็เก็บกวาดงานช่วงหลังได้ไม่หมดนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้มาดูแบบบ้านกันให้ชัดๆกันเลยละกันนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าอยากจะลองจัดตามนะคะ สามารถแคปหน้าจออันนี้นะคะ แล้วไว้จัดตามได้เลย อันนี้เป็นภาพมุมไกลก่อนนะคะ แชะ แคปแล้วใช่ไหมเอ่ย มา ทีนี้มาดูมุมใกล้ๆกันนิดนึงนะคะ เผื่อว่าใครเล่นในมือถือ เดี๋ยวจะมองไม่เห็นรายละเอียดนะคะ แคปหน้าจอไว้ยังคะ หนึ่ง สอง สาม แชะ อ่า โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของเฉพาะรั้วกันก่อนละกันนะคะ อ่า ถ้าเกิดว่ามองทั้งทั้งที่เห็นทั้งสิ่งก่อสร้างด้วย ทั้งกับดักด้วยเดี๋ยวจะงงนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆอาจจะทำแค่ตรงรั้วขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมายัดอาวุธใส่ทีหลังก็ได้เหมือนกัน อ่า ทีนี้ เป็นแบบนี้นะคะ โดยที่ใส่อาวุธลงไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้วางกับดักนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเอาลองไปจัดตามนะคะ แล้วก็ยังไงคอมเมนต์บอกจันด้วยนะคะว่า เอ้ยพี่จันจัดไปแล้วผมโดนสามดาวทุกรอบเลยนะคะ หรือว่าจัดไปแล้วเออมันดีจริงๆนะพี่อะไรก็บอกกันมาได้นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ จันไม่ได้บอกว่าบ้านนี้เป็นแอนตี้สามดาวป้องกันได้ทุกสูตรไม่ใช่นะคะ เพราะว่าคนในแคลนเราเองนี่ก็ตีได้สามดาวเละเทะไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าเวลาที่เอาลงวอเนี่ยยังไม่โดนบ้านเก้าด้วยกันเองตีสามดาวเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเกิดเจอคนเก่งจริงๆก็อาจจะโดนสามดาวอยู่ดีนั่นแหละเนาะ อย่างที่จันบอกเสมอนะคะ บ้านไม่ว่าจะจัดมาดีแบบไหนนะคะ ถ้าเกิดเจอคนเก่งจริงๆ ยังไงมันก็โดนสามดาวนะคะ เรามีหน้าที่แค่จัดให้มันดีที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ เผื่อว่าคนที่มาตีเนี่ยเขาจะได้ต้องใช้หลายๆไม้กว่าจะเก็บเมืองเราได้สามดาวนั่นเองนะคะ ส่วนแบบบ้านอื่นๆนะคะ เดี๋ยวจันจะทยอยหาแบบบ้านมาทำให้ดูกันอีกทีละกันนะคะ แต่ว่าต้องบอกตามตรงว่าที่จันไม่ค่อยได้ลงแบบบ้านเนี่ย เนื่องจากว่ายอดวิวของซีรีส์การจัดบ้านเนี่ย มันมียอดวิวที่ค่อนข้างน้อยนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้ซีรีส์การจัดแบบบ้านมันมาบ่อยๆนะคะ ก็คงต้องช่วยกันกดไลค์เยอะๆนะคะ แล้วก็ช่วยกันกดแชร์คลิปด้วยนะคะ จะได้มีคนเข้ามาดูคลิปเยอะๆ ถ้าเกิดว่ามันมียอดวิวเกินหมื่นเนี่ย ซีรีส์การจัดแบบบ้านมันจะได้มาบ่อยมากขึ้นนั่นเองนะคะ อยากให้จันจัดแบบบ้านฟาร์มบ้านวอของทาวน์ฮอลล์ไหน คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างคลิปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่แวะมารับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ